หนึ่งใบ สองใบ สามใบ คุณหนูนี่มีหัวการค้าจริงๆนะ แต่ละเดือนหาเงินได้มากมายจนข้านับไม่ไหวแล้วล่ะ ตั้งแต่กว้านซื้อฟาร์มหนานซาน เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวทั้งบนและล่าง ต้นทุนก็ลดลงมาก ส่วนกำไรกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณหนูเก่งสมเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในใต้หล้าจริงๆ หลิงซินฟังไม่เข้าใจสักนิดว่าคุณหนูพูดเรื่องอะไร <laughs> คำพูดเหล่านี้ล้วนเป็นศัพท์สมัยใหม่ ไม่แปลกหรอกนะที่หลิงซินจะไม่เข้าใจน่ะ หลิงซินมีหน้าที่นับเงินก็พอแล้ว ท่านแม่ ท่านดูนี่สิ อืม ฝันฝาน รีบส่งมาให้แม่ดูสิ ยื่นมือ กระโจนใส่ ข้าเจอไปจือในลานบ้าน คิดไม่ถึงว่าฝันฝานจะมีพรสวรรค์ด้านสมุนไพรมากขนาดนี้ สมุนไพรที่ฉันตั้งใจซ่อนไว้ในลานบ้านกลับถูกเขาหาเจอ ขอทดสอบเขาอีกหน่อยดีกว่า อืม เออนี่ฝันฝานรู้ไหม ไปจือมีคุณสมบัติอะไร มีฤทธิ์ลดบวม แก้พิษ ช่วยให้เลือดไหลเวียนบรรเทาอาการปวด ไม่เลว ฝันฝานฉลาดมาก ท่านแม่ ในเมื่อข้าตอบถูกก็ควรให้รางวัลใช่ไหม เจ้าปีศาจน้อยเริ่มขอรางวัลอีกแล้ว วันก่อนเขาอยากเห็นว่าโสมพันปีหน้าตาเป็นยังไง ฉันต้องใช้ทองคำถึงห้าแสนตำลึง ถึงจะซื้อจากพ่อค้าตะวันตกมาได้ ทองคำห้าแสนตำลึง เทียบเท่ากับรายได้ของร้านอาหารสำราญใจสองเดือนเชียวนะ ไอ้ลูกผลาญเงิน เออ ฝันฝาน คราวนี้ลูกอยากได้อะไรล่ะ ข้าอ่านเจอในหนังสือ เขียนว่าเตาเทพกสิกรรมที่ใช้ปรุงยา ใช้แรงแค่ครึ่งเดียวก็สามารถได้ผลลัพธ์เท่าตัว นั่นเตากสิกรรมเป็นสัตราวุธโบราณ ลือกันว่าถูกซ่อนอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งราชวงศ์เสียยี่ ยังไม่มีคนหาเจอจนถึงบัดนี้ ไอ้ลูกบ้า ดีแต่หาเหาใส่หัวให้แม่นะ เออ เตากสิกรรมนั่นคงจะเขียนเกินความจริง เจ้าก็รู้ว่านักเขียนมักจะเขียนเรื่องราวให้เกินจริงนะ ความจริงผลการปรุงยาอาจจะเหมือนกับเตาสำริด ที่ลุงหวังข้างบ้านผลิตขึ้นมาก็ได้นะ เด็กดี แม่จะให้ลุงหวังข้างบ้านผลิตเตาปรุงยาให้เจ้าหนึ่งใบดีหรือไม่ ท่านแม่ ท่านไม่รักข้าแล้วเหรอ ตั้งแต่เกิดมาข้าก็ไม่มีพ่อ ไม่เคยได้รับความรักจากพ่อมาถึงตอนนี้ท่านแม่ก็ไม่ต้องการข้าแล้ว ฝันฝันที่ไม่มีแม่คอยเป็นห่วงเป็นใยก็เหมือนกับสมุนไพรต้นนี้ ฝันฝันมีฉันเป็นแม่คนเดียวมาตั้งแต่เล็ก ถ้าฉันไม่รักเขาแล้วจะรักใคร แม่รับปาก ต่อให้เจ้าต้องการดวงดาวบนฟ้า แม่ก็จะไปเด็ดมันมาให้ กระเจิญใส่ เอ๊ะท่านแม่ใจดีเหลือเกิน นายน้อยคงเป็นคนเดียวในโลกที่สามารถบังคับคุณหนูได้ หืม พวกเราสามคนไม่ได้นั่งดื่มด้วยกันมานานแล้วนะ ตำแหน่งที่สูงส่งเช่นนี้ คงนั่งไม่ค่อยสบายใช่ไหม อยากกลับไปตอนที่ยังเป็นอ๋อง ชีวิตที่มีงานต้องสะสางมากมาย ทุกวันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ เห็นใจ มา กินน่องไก่บำรุงร่างกายกันซะหน่อย เออ ขอบใจนะ เอ๊ะ ไม่เป็นไร เขาว่าพวกเจ้าสองคน เขาว่าพวกเจ้าสองคนอยู่ๆก็เกรงใจกันและกัน เงียบเชียบ สองคนนี้ผิดปกติ บรรยากาศอึดอัดแบบนี้งั้นข้าเปลี่ยนเรื่องก็แล้วกันนะ ทำไมอยู่ๆแม่นางตวนมู่ถึงชวนพวกเราออกมากินข้าวล่ะ ฮะ คือว่า ข้าจะไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรเสียวีน่ะ ปึ้ง ข้าขอซื้อหนุ่มหล่อสองคนนี้ หนุ่มสอง ทั้งสองไปกับข้าเถอะนะ แม่นางเข้าใจผิดแล้ว พวกเราไม่ได้ขายตัว ถ้าข้าซื้อมาหลูต้องการซื้อ ไม่มีผู้ชายคนใดในใต้หล้าที่ข้าซื้อไม่ได้ ฮ่าฮ่า นานๆทีจะเจอเรื่องพิสดารเช่นนี้ ขอข้าแกล้งนางหน่อยแล้วกัน แม่นางท่านนี้ถ้าอยากจะซื้อข้าเงินแค่นี้ไม่พอหรอกนะ อ๋อ ยื่นมือ ทำไมโลกนี้ถึงได้มีบุรุษที่รูปงามถึงเพียงนี้กันนะ ราวกับลิลลี่แมงมุมสีแดงในนรกชั้นที่สิบเก้า เป็นบุรุษที่หน้าตาดีจริงๆ ถ้าอย่างนั้นข้าจ่ายเพิ่มจากราคาเดิมห้าเท่าดีไหม โกรธ แต่เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเช่นนี้มีสิทธิ์อะไรมานั่งร่วมโต๊ะกับหนุ่มหล่อสองคนนี้ด้วย ฮึ นางหญิงอัปลักษณ์ไปให้พ้น ข้าจะนั่งตรงนี้ หญิงอัปลักษณ์เจ็บแปลบ เมื่อเทียบกับนาง แค่ถือรองเท้าเจ้ายังไม่คู่ควรเลย คนหน้าตาธรรมดาธรรมดาอย่างเจ้ากลับกล้าว่าหลิวเย่อัปลักษณ์อย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ชายผู้นี้จะหน้าตาดีพอใช้ได้ แต่น่าเสียดายที่ปากหมา พูดจาไม่รู้จักคิด ข้าเป็นถึงประมุขของแผ่นดิน แต่กลับปล่อยให้ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ด่าว่าปากหมา ถ้าไม่ใช่เพราะวันนี้แต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาออกมา ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึก ปับ เจ้าคนปากหมา นั่นข้าไม่เอาแล้วล่ะ ที่นี่บรรยากาศไม่ดี พวกเราไปกินข้าวที่อื่นเถอะ ความโกรธ เพียง ง้างมือ เพี้ย ตบเข้าหนึ่งฉาก ฮะ บวม ยายอัปลักษณ์ใส่หัวไปซะ ข้าซื้อมารู้ เป็นถึงหญิงงามอันดับสองแห่งราชวงศ์เสี่ยวี่เชียวนะ เจ้ากล้าเหรอ เพี้ย เออ เจ้าทำไมถึงกล้าตบหน้าข้าแบบนี้ หลูหลิวหลู ตบเจ้าต้องดูเลิกด้วยเหรอ เพี้ยเพี้ย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นข้าจะเรียกคนมาช่วย เพี้ย อะ เจ้าคงไม่รู้สินะ ว่าที่นี่ถิ่นใคร ต่อให้เจ้าเรียกจนเสียงแหบก็ไม่มีใครมาช่วยเจ้าหรอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ เบาๆหน่อยสิ คุณหนูทำไมถูกตบหน้ามาเละแบบนี้ล่ะเจ้าคะ ข้าซื้อมารู้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถูกใครรังแกเช่นนี้มาก่อน ความแค้นครั้งนี้ข้าต้องเอาคืนเป็นสิบเท่า กำแน่น แต่ว่าคุณหนูรู้ชื่อและที่อยู่ของเขาหรือเปล่า เอ๊ะ ถูกตบจนหน้าบวมก็เลยลืมถามน่ะ ที่นี่ไม่ใช่เสียวี่บ้านเรา การจะตามหาคนไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่แล้ว ข้าได้ยินพวกเขาพูดว่าจะไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งราชวงศ์เสี่ยวี่ <laughs> นางผู้หญิงอัปลักษณ์ ราชวงศ์เสี่ยวี่น่ะเป็นถิ่นของข้า เมื่อถึงตอนนั้น ข้าจะทำให้เจ้าต้องอ้อนวอนร้องขอชีวิต <laughs> สิบวันผ่านไป ว้าว ถึงแม้จะบอกว่าเตากสิกรรมฝังอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แต่ขอบเขตกว้างไปหน่อยนะ จะเริ่มหาจากตรงไหนดีล่ะ ข้าติดต่อคนรู้จักที่ราชวงศ์เสี่ยววี่ไว้แล้ว เขารอพวกเราอยู่ที่โรงเตี๊ยมข้างหน้านี้เอง อาจจะให้ข้อมูลบางอย่างแก่พวกเราได้ ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าต้องหยุดว่าราชการหนึ่งเดือน เพื่อมาจัดการเรื่องของข้าแบบนี้เนี่ย ไม่ต้องเกรงใจ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อันตรายมาก มีอสูรร้ายต่างๆ เจ้าเป็นหญิงเดินทางมาเพียงลำพังอันตรายเกินไป เราต้องรีบหาของศักดิ์สิทธิ์ให้เจอ จะทำให้เจ้าเสียเวลานานเกินไปไม่ได้ ข้าตามมาด้วยทำไมต้องมาทนเห็นพวกเขาสองคนจูจีกันทุกวัน ฝ่าบาท ไม่เจอกันต้องเสียนาน รีบตามข้ามาเถอะ ข้าว่าพวกเจ้าล้มเลิกความคิดที่จะไปตามหาของศักดิ์สิทธิ์จะดีกว่านะ ขอแค่ฝันฝันต้องการข้าพร้อมจะหามาให้เขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะอันตรายแค่ไหนข้าก็จะไปกับนาง ลุงหวังรู้อะไรบ้างไหม ก็จงบอกพวกเรามาเถอะ ข้าก็ต้องตามน้ำสินะ เพราะถ้าศิษย์พี่เป็นอะไรไป ข้าก็ไม่รู้จะอธิบายให้อาจารย์ฟังยังไง คนหนุ่มคนสาวอย่างพวกเจ้าเนี่ยนะ ก็ได้ งั้นข้าจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับของศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกเจ้าฟังก็แล้วกัน ในอดีตตระกูลเสินหนงเป็นเตาที่ใช้ปรุง ยานับร้อยชนิด ลือกันว่ายาที่ปรุงจากเตาใบนี้สามารถชุบชีวิตคนตายและถอนพิษได้นับร้อยชนิด เพราะเตาใบนี้สามารถปรุงยามหัศจรรย์ได้ ทำให้นับพันปีมานี้ มีคนนับไม่ถ้วนที่ต้องตายเพราะต้องการชิงมันมาครอบครอง สุดท้ายเตาใบนี้ก็ได้ตกไปอยู่ในมือของราชวงศ์เสี่ยวี่ กลายเป็นสมบัติที่ใช้รักษาความสงบของแผ่นดิน เป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลหยิน แห่งเสี่ยวี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเอาไป ในเมื่อเตาใบนี้ตกอยู่ในมือของราชวงศ์เสี่ยวี่แล้วทำไม ไม่เคยได้ยินว่ามีหมอยาชื่อดังในราชวงศ์ของพวกเขาล่ะ ดื่ม เตาใบนี้เลือกเจ้าของ ห้าร้อยปีมานี้ตระกูลหวิน แห่งราชวงศ์เสี่ยวี่ ไม่มีใครควบคุมมันได้เลย หากเป็นเจ้าของไม่ได้ก็ไม่สามารถใช้มันปรุงยาได้อย่างนั้นแหละ เพราะหมดหนทาง ราชวงศ์เสี่ยวี่จึงทำได้เพียงฝังมันไว้ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลหวิน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลหวินเป็นสถานที่ฝังบรรพบุรุษตระกูลหวินมารุ่นต่อรุ่น ในนั้นนอกจากจะมีกลไกมากมาย ได้ยินว่ายังมีอสูรเทพโบราณหนึ่งตัวเฝ้าอยู่ด้วย ผู้ที่บุกรุกที่ไม่ใช่ตระกูลหวิน หากคิดที่จะเข้าไป ต้องตาย กลัว หรือหมายความว่า หากพวกเราเข้าไปแล้วก็อย่าคิดที่จะกลับออกมาได้ อีกอย่าง ในเมื่อเป็นสมบัติของตระกูลหวิน พวกเขาต้องไม่ยอมช่วยให้พวกเราเอาไปได้แน่ๆ ฮ่องเต้ทั่ว พวกท่านเดินทางรอนแรมมาหลายวันคงจะเหนื่อยมามากแล้ว วันนี้พักผ่อนเร็วหน่อย ส่วนเรื่องไปเอาเตากสิกรรม ข้าอยากให้พวกท่านลองคิดดูให้ดีๆ ลุงหมังบอกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งตระกูลหวินอันตรายมากดังนั้นพวกเรา ให้ข้าไปลองคุยกับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันแห่งราชวงศ์เสี่ยวอี้ก่อนดีไหม อย่างมากก็แค่ใช้สมบัติของประเทศหนึ่งชิ้น แลกเปลี่ยนกับพวกเขา พวกเรายังต้องเตรียมพลั่วลั่วหยาง กีบราสีดำ ข้าวเหนียว เทียนของพวกนี้ด้วย อะไรนะ แม้ว่าฝีมือของข้าเก่งกาจมาก ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในโลกปัจจุบัน ไม่เคยมีโอกาสแบบนี้เลย ในที่สุดก็จะได้ปล้นสุสานแล้วล่ะ เมื่อก่อนข้าเคยอ่านบันทึกเป็นสิบรอบ จำรายละเอียดในนั้นได้ชัดเจน ขอแค่พวกเราเตรียมของที่ข้าบอกให้พร้อม รับรองว่ามีชีวิตเข้าไป ก็ต้องมีชีวิตกลับออกมาได้ไม่มีปัญหาแน่นอน ไปคราวนี้ต้องถ่อมตัวเอาไว้ หากตระกูลหวินรู้ว่าข้าไปเพื่อปล้นสุสานบรรพบุรุษของพวกเขา ต้องตัดขาดความสัมพันธ์กับราชวงศ์เซียนหยวนของข้าแน่ๆ อืม ฟังดูน่าสนุกดีนะ พรุ่งนี้ข้าจะไปหาซื้อของพวกนั้นเอง เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเราก็ไปปล้นสุสานกันได้เลย เหลิงเฟิง นายก็ยังเป็นเด็กด้วยเหรอ หันมอง เดินจากไป เสี่ยวเอ้อคนนี้ทำตัวพิลึกชอบกล มีปัญหา จากข่าวที่สายลับรายงานมา สามคนนั้นพักอยู่ที่นี่แหละ คุณหนูสั่งเอาไว้ ต้องพาผู้ชายกลับไปให้นางโดยไม่มีรอยฟกช้ำแม้แต่น้อย ส่วนนางผู้หญิง <laughs> ฮ่าฮ่า พวกเราจัดการได้ตามสบาย คิดซะว่าเป็นรางวัลของพวกเราก็แล้วกัน ข้าได้ยินสายลับบอกว่าแม่นางคนนั้นหน้าตางดงาม ข้าไม่ได้แตะต้องผู้หญิงมาหลายเดือนแล้วสิ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องลงมือรวดเร็ว รีบจับตัวพวกเขา พวกเราจะได้เสพสุขกันเร็วๆนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า รับทราบ ข้าจะคลำไปเดี๋ยวนี้ ผลักออก เอ๊ะ ยกขึ้นมา ข้าเอง หยุด ฮ่องเต้ เจ้ามาอยู่ที่ห้องข้าได้ยังไง ชู เบาๆสิ ชี้ เอ๊ะ เดินเข้าใกล้ ผู้หญิงคนนั้นพักอยู่ห้องนี้ใช่ไหม แอบฟัง ห้องนี้แหละ รีบลงมือจะได้เสร็จเสร็จเร็วๆ เป็นใครกันนะ